สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว รถ Honda Accord G เก้า ป่ะ ตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นล้อ B Series ของงาน บี ดับเบิลยู นะครับ บี หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ล้อด้วยยางบางนะครับ เป็นยาง สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ คันนี้กำลังจะมีอนาคตโหลดต่อเนื่องนะครับ จากการใส่ล้อก็ ถัดมาก็จะทำการโหลดต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ผมขอถ่ายสเต็ปเดิมโรงงานก่อนนะ กับยาง สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด กับล้อ แปดจุดห้า off สามสิบห้า นะครับ แปดจุดห้า off สามสิบห้า นะครับ มิติยางจะดึง ล้อนิดนึงด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าด้านหลังจะล้นไหม ตัวล้อเนี่ยจะปิ่มออกมาเกินซุ้มล้อนิดนึงนะครับ แต่ตัวยางจะดึงหลบเข้าไปนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ความสูงนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับ ตอนนี้รถไม่ได้บรรทุกอะไรนะ ตอนนี้สอดได้อยู่ สาม นิ้วครึ่งนะครับ สามจุดห้า นิ้วมือนะครับ ในส่วนของนิ้วมือก่อนนะ ตัวล้อยางเนี่ยผมพาไปดูใกล้ๆนะ ตอนนี้ให้ดูตัว รถเต็มคันกับด้านหน้าก่อนนะครับ ลองดูด้านหน้านะครับ ว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับ ด้านหน้าเหมือนสูงกว่าด้านหลังนิดนึงนะครับ อยู่ประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดหก นิ้วมือนะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้า แล้วก็ แปดจุดห้า off สามสิบห้า ยาง สองสองห้า สี่สิบ ล้อก็จะ ปิ่นๆประมาณนี้นะครับ เดิมสูงโรงงานก็คือทรงจะประมาณนี้หน้ามันจะเชิดกว่าหลังนิดหนึ่งนะครับ นี่ ให้ดูเต็มคันอีกรอบหนึ่งนะครับล้อยางชุดนี้อยู่ สามหมื่น นิดๆนะครับ ประมาณ สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ไปดูล้อต่อดีกว่าไป มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้องานไทย บี ดับเบิลยู นะครับ โมเดลนี้ล้อเปล่าอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ล้อจะเป็นรหัส บี หนึ่งห้าเจ็ด นะครับผม เป็นสี ดำด้านเขากวาง ห้า ก้านนะครับ เขากวางคู่ ห้า ก้านนะครับ ตัวนี้มีฝากลางให้เลยนะครับ เป็นล้อ casting งานไทยนะครับ B Series นะครับ สวยๆนะครับ กล้ามสวย มิติโคตรได้ การ milling ทุกอย่างเป๊ะมากๆนะครับ ล้อจะมีมิติยกนิดๆเบาๆนะครับ นี่ ยกนิดๆตัวตาตัวก้านนะครับ จะ oversize ออกมานิดนึงนะครับ แล้วด้วยยาง สองสองห้า นะครับ สี่สิบ สิบแปด นะครับ ตัวยางจะโดนดึงนะครับ ด้วยล้อที่กว้าง แปดจุดห้า ตัวยางจะโดนดึง องศาหลบเข้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวยางเนี่ย ถ้าอยากให้หน้าตรงต้องใส่เป็น สองสาม สองสี่ นะครับ แก้มยางจะขึ้นตรงนะครับ รหัส สี่สิบ ความหนาก็จะประมาณนี้ไม่เยอะมากนะครับ ชื่อยาง Minerva นะครับ ตัวนี้ยางแก้มขึ้นสวยมาก ราคาดีมาก แล้วก็ performance โคตรดีนะครับ เป็นรุ่น เอฟ สองศูนย์ห้า นะครับ ดอกยางนะครับ บอกเลยว่าใกล้เคียงกับพวกมิชลินมากๆนะครับ ดอกยาง ทรงยาง แก้มยาง ใกล้เคียงมากนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โคตรหล่อ สวยมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์ เบอร์โทรด้านบนขวามือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ สวยๆเลย